ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດທຸກທ່ານ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກທ່ານເຂົ້າສູ່ຊ່ອງເງິນທອງສາວລາວອີກແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບລົງຫຼາຍມື້ຫຼາຍຍາມເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ຫາຍໄປຫຼາຍມື້ເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາກະຊິມາຖ່າຍຄລິບໄປນາອ້າຍຕຽງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມື້ນີ້ເຮົາຊິອອກໄປເອົາຜັກກະເສກນ້ຳເນາະ ເພາະວ່າຕອນນັ້ນອອກໄປເຫັນຜັກກະເສກນ້ຳຫຼາຍເນາະ ຄິດຢາກເອົາມາໃຫ້ແບ້ນະພີ່ນ້ອງ ມາໃຫ້ແບ້ ຫຼືວ່າໃຫ້ແພະຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່ານ້າສາວເງິນລ້ຽງແບ້ ຫຼືວ່າລ້ຽງແພະແຫຼະ ໄປເອົາຢູ່ນາອ້າຍຕຽງທອງ Channel ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຮົາກະຊິອອກໄປເອົາຢູ່ນາລາວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເລີຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຍັງຫຼາຍຄືເກົ່າຢູ່ບໍ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນັ້ນເຮົາອອກໄປກ່ຽວເຂົ້າຊ່ອຍລາວ ຕອນນັ້ນແຫຼະເຫັນຫຼາຍເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຕອນນີ້ຊິຍັງຫຼືບໍ່ ເຮົາກະຊິອອກໄປເອົາມາໃຫ້ແບ້ຫັ້ນແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕັດເອົາເນາະ. ໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເລີຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ຮູ້ວ່າມີໃຜຢູ່ນາລາວເນາະ ເພາະວ່າອັນພີ່ນາງໃບ ຫຼືວ່າເອື້ອຍໃບເຟີນເພິ່ນກໍຢູ່ເຮືອນເນາະ ອ້າຍຕຽງກໍໄປຖ່າຍຄລິບ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ຮູ້ວ່າມີໃຜແດ່ ໜ້າຊິເປັນລຸງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຢູ່ນາ. ໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເລີຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍເປັນທາງລົງໄຮ່ລົງນາເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພຸ້ນແຫຼະນາລາວພຸ້ນນະ ຢູ່ທາງພຸ້ນແຫຼະນາລາວເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ແຄມທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເປັນທາງເພິ່ນຫາກະເຮັດປີນີ້ເນາະ ຫາກະເຮັດຫວ່າງຊິດຳນານີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮັດທາງໃໝ່ເນາະ ເຮັດທາງລົງນາຫັ້ນນະ ມັນສະບາຍໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ພາບສັ່ນຫຼືວ່າພາບບໍ່ຊັດເຈນ ຂໍໂທດຂໍອະໄພມັນຫຼາຍໆເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຈັບເບື້ອງດຽວພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປໄດ້ຫຼືບໍ່ ທາງກໍຊິຍາກໆໜ້ອຍໜຶ່ງ.
โอเคเนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ฮอดนาอ้ายเตียงเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้อง นั่นก็เป็นเถียงนาเพิ่นเนาะ นี่ก็ผักกะเสกน้ำเลยพี่น้อง เบิ่งคือสิบ่มีคนเนาะพี่น้อง ป้าลุงเพิ่นก็อยู่เฮือนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นทางเนาะพี่น้อง ทางลงมาแต่นาลาวหั้นแหละเนาะ มันลงมาแต่บ้านมาหานาลาวเนาะพี่น้อง ทางลงมาน่ะ กี้นี่ถ่ายก็บ่ชัดเจนปานใดเนาะ เพราะว่าอันจับเข้ารถเบื้องเดียวพี่น้องเอ้ย มันก็เลยบ่อันนั้นปานใดเนาะ นี่เนาะพี่น้อง เป็นหนองสระลาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นผักกะเสกน้ำนี่ อันนี้แหละ เฮาสิเอามาให้แบ้กินนะพี่น้อง นี่เนาะ มันหลาย แต่ว่ามันบ่อยากอ่อนปานใดเนาะ มาตอนนั้นอ่อนคักพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิหาเลาะเบิ่งแหละ จอดรถไว้นอกพี่น้อง พี่น้อง เฮาก็สิเข้าไปเบิ่งก่อนว่ามีหยังแหน่ คือสิบ่มีคนดอกพี่น้องเอ้ย ประตูฮั้วลาวเฮ็ดดีเนาะพี่น้อง ประตูฮั้วลาวเนาะ เข้าไปเลยพี่น้อง เอาก็จากนั้นก็สิไปเอาผักกะเสกน้ำแล้วก็เมือเนาะ นี่ก็เป็นหมากถั่วเนาะพี่น้องเอ้ย ป้าลุงหรือว่าแม่อ้ายเตียงหั้นแหละเนาะ ลาวปลูกไว้พี่น้อง หลายเติบพี่น้อง ผักลาวนี่ ผักบั่ว ผักกาด ผักหยังนี่พี่น้องเอ้ย ปลูกไว้กินเนาะ อันนี้กอหน่อไม้พี่น้อง มาลัก มาบ่ได้บอกลาวซ้ำเนาะ มื้อนี้มาเถียงลาว มีคนอยู่พี่น้อง ป้าลุงกับเพิ่นบ่ได้มาเนาะ ลาวคือสิมาอยู่บ่แหละ ลาวสิมาผูกงัวผูกควายแหละ อันนี้เป็นหน่อไม้เนาะพี่น้อง อ้ายเตียงเพิ่นปลูกไว้ตั้งแต่เพิ่นทันเฮ็ดคลิปพุ้นแหละ หน่อไม้หวานเนาะ เนาะพี่น้อง มีน้องชายอ้ายเตียงเนาะ หรือว่าอ้ายลี่หั้นแหละ เพิ่นแบบว่าอยากเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เพราะว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพฯได้ปีหนึ่ง 2 ปีพี่น้อง ก็เลยถ่ายอัปเดตลงเลยเนาะพี่น้อง นี่เป็นต้นหมากนาวหรือว่าหมากขี้หูดเนาะ นี่ต้นหมากศิลาใหญ่พี่น้องเอ้ย เครื่องปลูกหลายเนาะ นาลาวกะ นี่ก็เป็นเถียงนาลาวเนาะพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างเทิงพุ้นแหละ นี่เป็นหน่อข่าหน่อขิง นี่ต้นหมากพร้าวเนาะพี่น้อง ผู้ มืดเนาะพี่น้อง ต้นหมากพร้าว นี่ขี้ฝุ่นขี้งัวกวาดไว้ใส่ผักใส่หญ้าพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ นี่ก็ห้องน้ำ นี่ก็หน่อข่านะพี่น้อง โอ้ หลายอย่างในนาเราพี่น้องเอ้ย ต้นกล้วยต้นอ้อยมีเบิดเนาะ นั่นก็ต้นผักขะเม็กพี่น้อง เนาะ นี่ก็เป็นหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หลายกอเติบได้พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ออกหน่อเนาะ ยามนี้ ยามนั้น ยามฝนตกออกหน่อพี่น้อง ยามนี้เราบ่ได้หดเนาะ เป็นต้นไม้ต้นตอกพี่น้องเอ้ย นาเรา นี่เนาะ มื้อนี้ว่างๆ พี่น้องเอ้ย มาย่างเลาะเบิ่งนาอ้ายเตียง บางคนอยากเบิ่งนาอ้ายเตียงเนาะ หลายคนที่ขอมาพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นต้นกล้วยเนาะ พ่อแม่อ้ายเตียงแหละเพิ่นปลูกไว้ นี่ว่าสาวเงินเอิ้นป้าเอิ้นลุงเนาะ นี่ก็ต้นมะม่วงพี่น้องเอ้ย นั่นเป็นดอกเลย ใกล้สิเป็นหมากเลยพี่น้องเอ้ย ต้นมะม่วงเราปลูกไว้พี่น้อง สองสามต้น นั่นก็ต้นมะพร้าวน้อยเนาะ หัวสิไค หน่ออ้อยเนาะ ก็เบิดเท่านี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ สิออกไปเอาอันนั้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งซื่อ เฮาก็สิออกไปเอาผักกะเสกน้ำ เดี๋ยวจะสิเมือเนาะพี่น้อง บ่มีคนอยู่ เนาะ เถียงไฮ่เถียงนาลาวหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พามาเบิ่งต้นผักขะเม็กเนาะ ต้นผักขะเม็กพี่น้องเอ้ย งามเติบนี่ โอ้ แล้วเฮ็ดนอน ไว้นอนเนาะพี่น้อง ไว้นอนดิเนาะ คักได้พี่น้องเอ้ยนี่ นี่ก็น้ำไดเนาะ ขอไว้ นี่ตู้ดินเย็นพี่น้องเอ้ย นี่ไปเถียงน้อยเนาะนี่ ว้า คักได้ เราเฮ็ดไว้พี่ มุงหญ้านะพี่น้องเนาะ มุงหญ้าเลยนี่ โอเคพี่น้อง เฮาสิออกเลยบัดนี้ นี่ก็เป็นสวนผักเราอีกแล้วนะพี่น้อง สวนผักเฮ็ดอยู่นอกก็มีเนาะ นี่ก็หนองน้ำไว้หดผักหดหญ้า นี่ สวนผักเราอยู่ในก็มีพี่น้อง ในเถียงก็มี อันนี้อยู่นอกเถียงเนาะ โอ้ งามเลยพี่น้องเอ้ย ผักเรา นี่เนาะ ผักบั่วพี่น้อง ผักบั่ว แล้วก็ต้นหมากหุ่งเนาะ มาเบิ่งข้างนี่พี่น้อง หัวแล้วก็มัดถี่คักเนาะพี่น้อง หากดีแต่ว่าบ่มีไก่ คันมีไก่นี่ปลูกเครื่องบ่ได้พี่น้องเอ้ย มีไก่บ่มีแบ้เนาะ มีแต่งัวซื่อกันงัวแล้วก็แล้ว นี่เนาะพี่น้อง ผักหญ้าแล้ว ป้า งามเลยพี่น้อง ผักบั่วเนาะ โอเคพี่น้อง ไปเอาผักกะเสกน้ำกันเลยเนาะ เถียงไฮ่เถียงนาเราก็ได้ ไผอยากฮู้เถียงนาเตียงทอง Channel ลมลมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3 โมงเนาะพี่น้อง ออกมาเนาะ เดี๋ยวจะเอาบ่ผักกะเสกน้ำมันแก่ไปเลย มาเบิ่งผักกะเสกน้ำเนาะพี่น้อง มาให้แบ้หรือว่าให้แพะหั่นแหละ ลงเอาก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำก็บ่ถึงขั้นว่าเลิกปานใด มีน้ำนะพี่น้องเนาะ อีดุม น้ำน้อย ตัดเอาในนี้แล้วเนาะพี่น้อง นี่ เฮาก็ตัดเอามานี่เลยพี่น้อง เพราะว่าตัด เวลาตัดมันเหี่ยวเนาะใบมัน แตกนี่ก็เป็นผักเป็นหญ้าแบบซี้เด้อพี่น้องเอ้ย ตัดเอายากนะพี่น้อง มันสิได้อันนี้ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็เอาผักกระเสกน้ำไล่ๆเติบไปเนาะเพราะว่าอยู่เอาแถวแคมมันนี่พี่น้องแถวให้กลางนี่มันน้ำเลิกเนาะเราบ่ได้เอาพี่น้อง มันก็จะแก่ลายเติบนะเอาแถวอ่อนมันซื่อนะพี่น้องใบอ่อนมันนี่เราก็สิฮบใส่ กระสอบเลยเนาะพี่น้อง โอ้ตัดยาวโพดอีกโพด ใส่กระสอบเนาะพี่น้อง เราก็ฮุบใส่กระสอบลงไปเลย ไล่บ่ลายปานใดพี่น้องมันอย่าแก่ปานใดเนาะ เฮาฮุบใช้ได้นี่เฮาก็สิ ลองเอาเบิ่งอีกจักหน่อยพี่น้องคันสิได้เนาะ พอดีได้สอบหนึ่งนะพี่น้อง เราก็ฮุบใส่เลยพี่น้อง เอามันบ่ได้พี่น้องมันจะแก่แน่เนาะบ่อยากเอาไปได้ หาแถวอ่อนมัน ผักกระเสกน้ำพี่น้องเลย อือฮึ สิล่มเลย ถือมาสอบเดียวนะพี่น้อง กลางมันก็จะยากโพดหน่อยหนึ่งมันเลยใส่ยาก สอบขาดเบิดพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ นี่ได้สอบหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ฮุบผักกะเสกน้ำใส่อันกระสอบเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้อง แล้วก็เฮาก็สิหาหักเอาตื่มอีกหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วเฮาก็สิเมือพ่อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เพราะว่ามันเริ่มใกล้สิค่ำแล้วเนาะพ่อพี่น้อง เฮาก็สิเมือแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีคนอยู่เถียงเนาะ ลุงเพิ่นยังบ่ได้มาผูกงัวเลยเนาะพ่อพี่น้อง โอเคพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อเนาะพ่อพี่น้อง สาวเงินก็มาเอาผักกะเสกน้ำอยู่นาอ้ายเตียงเนาะ เมือให้แบ้กินหรือว่าแพะหั้นแหละเนาะพ่อพี่น้อง เมือให้มันกินเนาะ เพราะว่าอยู่นาก็หญ้าอิหยังมันก็เริ่มบ่อยากมีเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่หาแนวอยู่แนวกินเมือให้มันกินจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ย ใบไม้ใบตอกเนาะ เมือให้แบ้กิน แพะกินนะเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นเถียงนาเพิ่น แล้วก็ดอกหนองน้ำเนาะ ผักกะเสกน้ำนำพี่น้องเอ้ย โอเคพ่อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ ช่องนี้ก็บ่มีคนติดตาม บ่มีคนเข้าไปเบิ่งเนาะพ่อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพ่อพี่น้องทุกคนเข้าไปติดตามเนาะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเงินแหน่เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจหั้นนะเนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้สาวเงินก็บ่ถ่ายคลิปลง ก็คือว่าสาวเงินก็เมื่อยหลายเนาะพี่น้อง เมื่อยในการถ่ายคลิปลง เพราะว่าเพื่อสิได้คลิปหนึ่งน่ะมา บ่มีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเข้าไปเบิ่งก็เมื่อยเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้อง ฝากติดตามรับชมแหน่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังแฮงมุกแฮงใจสาวเงินต่อไปเด้อเนาะพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้พ่อพี่น้อง สบายดี สวัสดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ